สวัสดีจ้ะ วันนี้เราจะทำพะโล้กันนะจ๊ะ ส่วนผสมของเราก็มีนี่เลยจ้ะไข่เราปอกแล้วต้มแล้วนะจ๊ะ แล้วก็สีใส่อาหารตัวนี้นะคะที่เราจะใช้ แล้ว แม็กกี้สีขาว แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำมันจ้ะ รากผักชี กระเทียมบุบ ใบกวาน ดอกคาร์เนชั่น จริงๆต้องเป็นโป๊ยกั๊กนะจ๊ะ แต่ว่าไม่มีจ้ะ ก็เลยใช้อันนี้แทน กลิ่นคล้ายกันจ้ะ แล้วก็จะเป็นอบเชยจ้ะ นี่ ของดีของบ้านนี้ อบเชย หอม กระดูกหมู แล้วก็นี่เลยจ้ะ เต้าหู้ ของบ้านนี้นะจ๊ะ เราไปซื้อมา นี่เลย เต้าหู้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี่จ้ะ ผักชีจ้ะ ไม่ต้องตำละเอียด น่าจะใช่นะ เพราะว่าลองดูในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาเขียนว่าดอกคาร์เนชั่น แล้วก็นี่อบเชยจากคาเนียน เราก็ซื้อจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะจ๊ะ แล้วก็นี่ ใบกระวานจ้ะ เป็นแบบนี้ เราไม่มีแบบสำเร็จจ้ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ปิดไฟใส่ก่อน จะเข้ามุ้งนอน อันนี้ไม่ใช่ปิดนะ อันนี้ติดไฟจ้ะ ติดไฟ อย่างแรกเราก็จะเอาหมูลงจ้ะ เอาหมูไป ฆ่าให้ตายก่อนนะจ๊ะ แบบนี้จ้ะ มองดูเดือน เหมือนเตือนให้ เราก็จะคั่วไปอีกนิดนะจ๊ะ เพื่อให้เกิดความหอมจ้ะ แล้วก็สีสันสวยงาม ได้แล้วจ้ะ ได้เวลาแล้วนะจ๊ะ ได้เวลาที่จะเทเต้าหู้ลงไปแล้วจ้ะ จัดเลยนี่ อันดับต่อไปนะจ๊ะ อันดับต่อไปเราก็จะใส่เป็นรากผักชีจ้ะ รากผักชีนี่ต้องทุบก่อนนะจ๊ะ ใส่ลงไป กระเทียมจ้ะ กระเทียมไม่ต้องสับจ้ะ บุบบุบพอ ส่วนดอกคาร์เนชั่นเราจะใส่ในนี้นะจ๊ะ ที่เอาไว้ชงชาจ้ะ เพราะว่าดอกเล็กเราไม่อยากเคี้ยวจ้ะ ใส่ไว้ ต่อไปเราก็จะใส่ ใบจ้ะ ใบกระวานลงไป อบเชย นี่เลยหอมแท้จ้ะหอมแดงใส่ไปเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปจ้ะ แบบนี้ แบบนี้ เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว ลงไป เติมความหวาน ด้วย sweet sauce เอ่อ ซีอิ๊วหวาน ตัวนี้ นี่ เราจะไม่หวานมากนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยชิมแล้วเติมอีกได้จ้ะ ความเค็มความหวานเติมได้ทีหลังจ้ะ มาถึงครึ่งทางแล้วจ้ะ เราจะใส่ไข่แล้วนะจ๊ะ เราอยากได้แบบน้ำใสๆสะอาดสะอาดนะจ๊ะ เราก็จะขอกรองเอาแต่น้ำนะจ๊ะ เราค่อยมาเคี่ยวใหม่จ้ะ แล้วเราก็จะรอให้เดือดอีกรอบจ้ะ หมูก็ ยุ่ยเกือบได้ที่แล้วจ้ะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ ออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ